พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพอใจการดำเนินโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจขยับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามลำดับซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวมากขึ้นโดยยอดรวมนักท่องเที่ยวตั้งแต่เปิดโครงการเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวแล้วกว่า สามแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คนสร้างรายได้ให้ภูเก็ตในทางตรงกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทและทำให้มีเงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจกว่า สี่หมื่นสามพัน ล้านบาทถือเป็นผลสำเร็จของรัฐบาลและทุกภาคส่วนรวมถึงประชาชนทุกคนที่ได้ร่วมมือร่วมใจช่วยกันสร้างความเชื่อมั่น จนทำให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศสนใจเดินทางมาท่องเที่ยวอย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีขอให้ทุกฝ่ายทั้งระดับจังหวัดระดับท้องถิ่นปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อให้ชาวต่างชาติเดินทางมาภูเก็ตและประเทศไทยมากขึ้น นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้กำชับเรื่องการท่องเที่ยวขอให้ทุกภาคส่วนช่วยร่วมกันพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสสร้างความเชื่อมั่นให้การท่องเที่ยวกลับมาคึกคักสร้างรายได้ให้กับประเทศพร้อมกับเตรียมมาตรการรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ไม่เกิดผลกระทบขึ้นต่อนักท่องเที่ยวและคนไทย